สวัสดีครับผมโหน่งโชว์ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกุ๊กขี้เมาเราก็จะมากินอะไรที่มันเมาๆนะแก้มกับแก้มนี่ กะเพรากะเพราเนื้อโบราณเนื้อเค็มเนื้อย่างเนื้อเอ็นตุ๋นยาจีนแกงเขียวหวานเนื้อเอ๊ะนี่อิสลามหรือเปล่าเนี่ยมีแต่เนื้อดูกันดีกว่าปะ นี่ครับนี่ครับคุณเป้เจ้าของครับสวัสดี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 ครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้เป็นทีมทีมเยือนครับทีมเยือน
อ๋อทีมเยือนนะครับเมนูนี่ส่วนใหญ่จะมีแต่เนื้อนะ
หนักไปทางเนื้อครับ
แต่มาทางเนื้อใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามีมีดูดด้วยมีกินด้วยใช่
อ่า เพราะว่าตัวเองอ่ะอย่างนี้แล้วเป็นหมูตัวเองไม่กินพูดเดียวกันนะครับเน้นเนื้อ
อ่า
มาดูดูดูโอ้
อ่าแล้วครับ
นี่กะเพราเนื้อ นี่กะเพราเนื้อนะครับ
ใช่ครับ ไฟไฟที่นี่ต้องไฟแรงอย่างนี้เลยครับไฟแรงๆกลางๆครับให้พอสุกแล้วเริ่มแล้วเริ่มนะครีมมี่อยู่
อ๋อ อ๋อ นี่ไงเสร็จแล้ว
ยังไงดู
โอ้ ได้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 
ได้ยังไง โอ้โห
ผมผมว่าถัดคำแล้วตรงนี้เห็นเหมือนเลยวะ
อ่า
สวยสวยสวย
มือหนึ่งมือหนึ่งอีกมือหนึ่งซดอยู่ไม่ใช่ นี่
ไข่ขยี้กุ้งกระเทียม
ใส่ยี่กุ้งเฉยๆเลยครับกระเทียมไม่มี
อ๋อ ไม่มีอ๋อ
แต่ต้นหอมแต่ต้นหอม
ร้านอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ร้านอยู่ตรงปากซอยนวลจันทร์สามแปดครับผมติดถนนเลย
อ๋ออยู่ถนนใหญ่
ใช่ครับติดกับแม่ทัพเจริญเลยง่ายๆใช่ครับไม่ต้อง
อืมอันนี้ขายขายอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้ก็มีลีโอมีช้างไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ขายอาหารครับก็มี
เออผมผมกิรี
อ้าวมีก็มีครับ
อ๋อ
<laughs> ก็มีอาหารครับมีกะเพรานมกะเพราหนักไปทางเนื้อหน่อย
อ๋อ
กะเพราเนื้อเนื้อเค็มเนื้อตุ๋นนะหมูก็มีนะครับไก่ก็มีแต่หนักไปทางเนื้อหน่อยครับร้านนี้
ก็มี เป็นพวกขายพวกข้าวต้มหรือว่าอาหารตามสั่งทั่วไป
เป็นอาหารตามสั่งที่ไม่ใช่ทั่วไปนี่
อ่า
เป็นเมนูพิเศษหลายๆอย่างหลายๆอย่าง
อื ม
ใช่ครับแต่ว่าอาหารทั่วไปก็มี
แล้วแล้วแล้วตัวเองเป็นกุ๊กได้ยังไงไม่เห็นทำเลยอ่ะมันยืนเต้ตุ้ยอะไรอยู่เงี้ยเนี่ย
ใช่ครับผมผ่านไม่ไหวแล้วอ้วน
อ๋อ
<laughs> คุณเรียกครับนี่ครับฝึกทีมงานทีมงาน
อันนี้คืออันนี้คือ
ฝึกมากับมือ
อ่าฝึกมากับมือ
ผมก็นั่งจิบจิบเก๊กฮวยรอ
ฝึกมากับมือนี่ตอนตอนตอนฝึกนี่คือจับมือเขาเขาฝึกเลยอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับจับมือ
เออไม่ใช่ใช่ไหม
ฝึกทำให้ดูทำให้ดูอันนี้ก็เก่งแล้วมือหนึ่งแล้ว
อ๋อ อ๋อ มือหนึ่ง
อีกมือหนึ่งก็ยังใช้การไม่ได้
อ่ามีมือเดียว
ไม่ใช่เล่นอีกแล้วยุนเล่นแล้วแหละมุกเดิม
คนไหนคนไหนมือกล้องคนไหนอ่ะ
มือกล้องนี่จะมีสองคนครับนี่ เพื่อนผมนี่คนนี้กับคนนี้
อ๋อ
แล้วแต่ใครว่างวันไหน
เขาจะรู้มุมไหมเฮ้ย
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยหมุนหมุนอย่างเงี้ยอ๋อ
ได้ครับ วันนี้พี่โหน่งก็เดี๋ยวไปลองชิมดูว่าพอกินได้ไหม
ได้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 
คอมเมนต์ตรงๆเลยนะไม่ต้องอ้อมค้อมครับผมนะ
อ่าอ่า ไปเดี๋ยวกินกัน
โอเค
อันนี้หมูหมูย่างหมักอะไรครับเนี่ย
นี่ก็คือหมักก็คือหมักเหมือนหมูย่างเลยแต่เพิ่มพริกจินดาแดงเอ้ยพริกแห้งจินดาเข้าไป
ไม่ใช่ผมถามน้องเขา
เอ้า
หมักอะ
ไม่ได้ไม่ได้คุยกับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยแล้วเนี่ยอันนี้พริกอะไรเนี่ย
ครับ เฮ้ยนี่กัญชาแดง
อ๋อ
ไม่ใช่จินดาแดงนะ
อ๋อมีมีแบบไม่หมักด้วยครับ
หาให้มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด
อ๋ออันนี้ไม่เผ็ดนี่คือหมักพริกแค่แค่มีพริกเฉยๆ
แล้วแต่คนชอบ เพิ่มพริกเข้าไปแต่ว่าเผ็ดร้อนเนี่ยอร่อยแน่นอน
อ๋อแต่ แต่ว่าสูตรหมักสูตรเดียวกัน
เดียวกันตัวเดียวกันเลย เดี๋ยวอยู่บนโต๊ะมีครับได้ชิมเลยว่าเป็นยังไง
นี่ครับหมูปิ้งสูตรเผ็ดน้ำจิ้มอะไรไม่รู้มองไม่เห็นมืดตึ๊บเลย อืมรสชาติคือเผ็ด แต่ไม่มาก เด็กกินได้ กะเพราเนื้อนะครับเมื่อกี้ก็เห็นตอนผัดแล้วก็ ไฟแรงจี๊ดจ๊าดมากเลยนี่ครับพริกเพียบเลย อืมเนื้อนุ่มเป็นเนื้อสับรสชาติจัดจ้านมากเลยนะครับ เนื้อนุ่ม แล้วก็นี่ครับพริกก็เป็นเม็ดๆแบบนี้เลยผัดแห้งร่วน สวยงามเนี่ยคลุกข้าวคลุกข้าวเปิดร้อนๆเนี่ยอร่อยเลยนะครับเนี่ย อืม จะเผ็ดมาก ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยนะครับ เนี่ยเนื้อเปื่อยเขาชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนี่ยใหญ่กว่าช้อนอีกเนี่ยอือ เขาใส่หอมเจียวด้วยอันนี้ก็ ละมุนลิ้น ละลายในปากอือหือ นี่ครับ ดูความเปื่อยของเขาเนี่ย นี่ อันนี้เคี่ยวเนื้อเปื่อยนี่เคี่ยวนานกี่วันเนี่ย
อะไรนะครับ
เนื้อเปื่อยเนี่ย
ประมาณเดือนกว่าๆ
เดือนกว่าเปื่อยขนาดนี้
เคี่ยวเคี่ยวไม่งั้นแหละขายไม่ออก
อ้าวก็คือว่าเปื่อยมาเนี่ยครับเดือนกว่าแล้ว นุ่มนวลมาก นี่ก็เป็นเนื้อเค็มของทางร้านนะครับนี่เขามีขายสำเร็จด้วย เคยเอาไปทำกินแล้ว เนื้อย่างนะครับร้านนี้เขาก็เน้นเนื้อ ไม่เน้นหมูเพราะว่าเจ้าของเป็นหมูแล้ว นะ เมนูบังคับนะครับมาร้านนี้ก็ต้องนี่เลยเนี่ย ไข่ขยี้กุ้ง นี่ ไข่ขยี้นี่เขาแบบนุ่มนวล นุ่มมาก อืม แล้วก็มีผัดกะเพราเนื้อนะครับก็ชิมไปเรียบร้อยแล้ว และนี่ตัวท็อปเลย หมูกรอบคั่วพริกเกลือ นี่ โอ้หมูกรอบ อืม หนังไม่กรอบนะครับหนังกรอบแบบมันมันแบบมันกรอบมันนุ่มมากอะหนัง บางที่นี่หนังหนังกรอบหนังกรอบแข็งนะอันนี้กรอบ อื ม เอา กินกุ้งแล้ว อืม เป็นไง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 โอ้ ครับวันนี้ก็อร่อยมากเลยนะครับกับร้านกุ๊กขี้เมา
นะ
กับเนี่ยโหน่งขี้เอาฮะไม่ใช่
เฮ้ย แต่ว่าคิดว่าใช่คิดว่าใช่
ไม่ใช่ ผมแค่ลูกสี่คนเองผมแค่ลูกสี่คนเอง
โอ้ย
เออ
สี่คนนี้ก็น่าจะขี้เอาเหิมกว่า
ใช่
หยอกหยอกครับ
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้
โอ้โห ช็อตช็อตช้าตกใจ
อ๋อครับผมฝากฝากร้านครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่โหน่งมากครับมาเยือนมาเยือนดีใจมากเพราะว่ามาอุดหนุนด้วยมานู่นนั่นด้วยสุดยอดเลยพอกินได้ไหมครับสรุป
ครับผม ได้ ได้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 อยู่
ได้ได้ได้ ได้อยู่ไปว่าไม่ได้
แล้วว่าไม่อร่อยอ่า อร่อยแล้วกันอ่าอร่อย
อ่าโอเคครับผม ไงก็ขอบคุณพี่โหน่งมากครับผม
ครับผม ฝากร้านนะครับฝากร้านนะครับ
ก็ร้านอยู่ที่นวลจันทร์สามสิบแปดนะครับผม
ไม่ใช่ฝากมาเดี๋ยวผมจะไปส่งต่อ
อ๋อฝากพี่ไปใช่ไหม
อ่าไม่ใช่
เอายกเลยไม่ได้นะ อยู่ปากซอยนวลจันทร์สามสิบแปดนะครับก็
ครับ
เปิดทุกวันปิดวันอังคารวันเดียวนะครับส่วนเวลาเปิดปิดเนี่ยสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มช่วงนี้นะถ้าเกิดหลังเคอร์ฟิวเลยได้หลังเคอร์ฟิวแล้วแหละเดี๋ยวจะปรับเวลาอีกทีก็ติดตามทางเพจนะครับ
โอเคเจอกัน
โอเคจบเลยใช่ไหมครับ
เจอกันที่ไหนวะ
ไม่ถ้าจบเลยต้องอย่าแผ่วไหม
อ่ะจบเลยจบเลยจบเลยจบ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 อ่ะจบดิ
โอเคครับ
โอเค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 
อย่าแผ่วอย่าแผ่วไปครับ
ชาเขียว
อ่าเก๊กฮวย อ้าว